เสื้อผ้าก็ขาดหมดดูดิ
ค่ะ
ถ่ายให้ดูดิ
ขาดหมดแล้วค่ะ
ดินหลังอ่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าให้ดูหน่อย
เสื้อผ้าคือขาดหมดแล้วนะคะ
อันนี้นี่คือจะมาบอกนะคะว่าของนี้มีอะไรบ้างแล้วก็เอ่ออันไหนคือส่วนไหนอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมาบอกรายละเอียดนั่นเองนะคะ ก็อันนี้นี่คือรองเท้านะคะ
ของรองเท้า
รองเท้าแล้วก็จะมี
เสื้อ เสื้อแล้วก็กางเกงเนาะคือไม่ไม่ต้องออกก็ได้เลย
มันมีมันมีอีกหลายอย่างค่ะ
ไหนอ๋อ
เสื้อกางเกงแล้วก็หมวกแล้วก็เอ่อถุงเท้าอีกสองอันนะคะ นี่นะคะ ในถุงนี้นะคะ แล้วอันนี้คือ
ถ้วยแล้วชามเนาะเฮ้ยถ้วยชามอันเดียวกัน
ใช่ อันนี้คือช้อนช้อนกับชามนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ประมาณหนึ่งโหลนะคะ ก็คือสิบเอ็ดลูกเออสิบเอ็ดอัน เออ
สอง
เออสิบสองสิบสอง แล้วก็อันนี้นี่คือ น้ำมันนะคะ น้ำมันกุ๊กนะคะ
ค่ะ
ประมาณหนึ่งอันแล้วก็อันนี้คือขาดไม่ได้นะคะถั่วเน่า ถั่วเน่าซื้อที่กระเต่ามานะคะ แล้วอันนี้คือ
นี่ก็เป็นของของมิ้น
เออของมิ้น
นะคะ
ขมิ้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็จะมี
เกลือผง
เอาผงชูรสนะคะ แล้วก็อันนี้นี่คือเออจะบอกว่าสบู่นะคะ สบู่สำหรับเอาไว้อาบน้ำนะคะ สบู่อาบน้ำค่ะ
แปรงสีฟันนะคะ แล้วก็
ยาสีฟันค่ะ
นะคะ แล้วก็เกลือนะคะก็
เกลือแพ็คใหญ่เลยนะคะเกลือมาเป็นแพ็คใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีนี่ด้วยนะคะ อันนี้นี่คือเป็นน้ำยาซักผ้านะคะ เอาไว้ให้คุณลุงเขาว่าจะอะไรไว้ซักผ้า เออ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้นี่คือหมอนค่ะ หมอนสำหรับเอาไว้นอนนะคะ อันนี้คือ
ผ้าแกะ
ผ้าแก็บเอ่อผ้าปูที่นอนนะคะนี่นะคะ
นุ่มนิดนึงนะคะ
นุ่มๆนะคะผ้าปูที่นอน แล้วก็
ผ้าห่ม
ผ้าห่มผ้าห่มอันนี้นี่คือไม่ใช่ผืนเดียวนะคะพี่มันมีสองผืน
สองผืน
อ่าสองผืนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้มีหนึ่งผืน แล้วก็ข้างในอีกผืนหนึ่งนะคะ
คือเราซื้อนี้มาแล้วก็ซื้ออันนี้อีกที่หนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
มายัดด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้คือ
ผืนเดียวนี่กลัวว่าคุณลุงเขาจะไม่อุ่นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็อันนี้ด้วยนะคะ คือที่
สาด
ปู
เขาเรียกว่าเอาเสื่อ
เสื่อ
ใช่สาดเขาเรียกว่าเสื่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะก็
ที่เราจะมา
ทำบุญวันนี้นะคะ ก็ใช่แล้วค่ะ มีพี่ FC จากไทยนะคะ ส่วนนี้ที่จะมาทำบุญก็คือเป็นของพี่ FC จากไทยนะคะ แล้วก็ส่วนของน้องๆทั้งสองคนก็คือค่ารถกับค่ากินมาในวันนี้
ใช่แล้วค่ะ
ก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำเอาของจำนวนนี้ไปทำบุญกันค่ะ
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวมันต้องจะต่างกัน
เทียนเหรอคะ เดี๋ยวเอานี่ไงคะเทียน นี่ค่ะแวะซื้อที่กลางทางมานะคะพอเราจะทำบุญเราก็ต้องมีเทียนค่ะ
นี่ก็จะ ใช่ ก็ใช้เทียนนะคะที่นี่ก็ใช้เทียนเนาะถ้าทำบุญ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคเนาะ
เอาจัดใส่ถุงเหมือนเดิมเลยค่ะ
ตัดใส่ถุงเหมือนเดิมเลยค่ะ
อ๋อปลดลองแล้ว มันจะมาตานวัน
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลัง จะเอาของนะคะของที่เราเอามาทำบุญนะคะที่พี่ เอฟ ซี เขามาทำบุญนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ลงมาแล้วนะคะก็จะไปที่บ้านคุณลุงเขานะคะที่ อ่า เรามาทำบุญกันนะคะ วิ ค่ะก็หิ้วหิ้วของมาลุมปุ่มปิ่ม <laughs> เขาเรียกว่าอะไรดี ค่ะก็จะไปที่บ้านคุณลุงเขานะคะลุงบ้านลุงเขาก็จะมีอยู่ ตรงนี้นะคะนี่เขาไปนู่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามไปเลยเนาะเดี๋ยวช้า ก็อยู่ใกล้ๆที่บ้านที่น้องเขามาพักเมื่อตะกี้นี่นะคะ
นะคะ
นี่นะคะ
มีมีในท่าน่าเส
ของที่เรามาทำบุญนะคะ
นี่นะคะ โอ้ในบ้านคุณลุงเขาก็จะไม่ค่อยมีอะไรเยอะเนาะ
ค่ะ อยู่คนเดียว
ใช่แล้วค่ะอันนี้คือนั่นไงคะเตาไฟนั่นน่ะ
อ๋อคือลุงเขาอยู่อยู่กี่คนอ่ะพี่เพิ่งมา
เตาไฟธรรมชาติ
พี่ไม่ค่อยดู
แบบโบราณนะคะ
โบราณละโบราณละ
อ๋ออันนี้คือแบบ
โบราณสุดๆเลยนะคะเนี่ย อันนี้นี่คือ
ที่ที่ก่อไฟ
ที่เชียงตุงนี่คือหาดูยากแล้วนะคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะกองไฟนะคะที่ทำ
กองไฟนะคะ แล้วพี่ดูสิหม้อหม้อก็เล็กๆเองอะ
กับข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ คนเดียวค่ะ
คนเดียวก็โม่น้อยๆเลย
หม้อเล็กนิดเดียวค่ะหม้อข้าวนะ
หม้อเล็กๆอู้ หม้อข้าว
หม้อ
อันนั้นคือหม้อแกง
ค่ะก็
หม้อข้าวหม้อแกงนะคะ
จะมีอุปกรณ์อะไรไม่ค่อยเยอะนะคะคือ ก็ จะมีประมาณนี้นะคะ
ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ข้างหลังคืออะไร
ข้างหลังคือเผือกค่ะพี่
เผือก
เผือกกับมันค่ะคุณลุงเขาเอาไว้กินวันละนิดวันละหน่อยค่ะ กินกับข้าวนะคะ
อ๋อ ค่ะ
คนลุงเลยนะ ลุงนอกอันเนี้ย
นี่นะคะ ก็เราเอามา มอบให้แล้วเนาะเรา
ค่ะคือจะต้องเอ่อรับพรนะคะพี่
อ๋อ
ค่ะ
โอเคเรารับรับพรก่อนนะคะ
พี่
คือว่า เออ
คะ
ลุงลุงเขาชื่ออะไร
คุณลุงเขาชื่อว่าลุงโลกค่ะ
อ๋อ
ลุงโลกค่ะ
แล้วอยู่ๆน้องมาเจอที่นี่ได้ไง
ก็คือน้องมาเที่ยวที่นี่แล้วก็คือไปที่แม่น้ำนะคะ ไปดูเขาล้างเออสาหร่ายแล้วคุณป้าเขาบอกว่าเออช่วยไปถ่ายคุณลุงเขาหน่อยสิคุณลุงเขาไม่มีอะไรอะไรอย่างนี้นะคะเราก็เลยเอ้ยเห็นเขาเล่าว่าเอ้ยมีอะไรบ้างเราก็ถามเขาเนาะแล้วเราเขาเล่าให้เราฟังเราก็รู้สึกว่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยครั้งนั้นก็เลยมาถ่ายนะคะ
อ๋อ
ก็เลยมีพี่พี เอฟ ซี หลายๆคนนะคะ ที่ส่งเออจะบอกว่าส่งปัจจัยหรือว่าเงินมาจำนวนหนึ่งนะคะ ก็น้องก็ได้เอาไปซื้อของนะคะ มาแล้วจำนวนหนึ่งแล้วก็อีกเงินอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ซื้อของมาแล้วเอาเงินมาอย่างเดียวเนี่ย กลัวว่าคุณลุงเขาจะไปซื้อไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ไกลตลาดนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะยี่สิบเอ็ดกิโลเนาะที่เรามาถึงนี่เนาะมันก็ไกลพอสมควรนะคะ
ใช่แล้วค่ะยี่สิบเอ็ดกิโลนะคะ ไกลมากเลยค่ะ
ค่ะ
ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็ อันนี้
เดี๋ยวเรา
รับพร
ไม่คือเงินอยู่ที่พี่อ่ะ
อ๋อพี่ลืม
พี่ลืม
จับจับจับ พี่ลืมเลยอ่ะ
ก็ตะกี้ฝากเงินไว้กับพี่บัวหองนะคะ เพราะว่าน้องนี่คือจะถือกระเป๋าไม่ไหวนะคะ
มัน这样的，莫破过了，我那落样的，
ค่ะก็
管过了嘛，不那你我的。
มัน
เออโอ้ยปอนคือดีๆเนอะ สามหมื่นกว่า
เลยค่ะ มารับพรด้วยกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ปอนนะ
ป้อนของป้อน
สาธุสาธุสาธุ ก็รับพรเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะฟ้อง
เนี่ยก็ได้มาแล้วเนาะ
มั่ว มาเจเจน่ะ
ซื้อ กางเกง
ค่ะนี่นะคะลุงเขาก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะคะเห็นคอที่มันเป็นออกลูกมานะคะเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหนียงเนาะทางนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นเหนียงนะคะกินอะไรก็ยากนะคะแล้วก็เห็นว่าปวดคออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ภรรยาก็ไม่มีนะคะลุงเขาอยู่ตัวคนเดียวนะคะก็ มีอะไรก็กินไปนะคะบางทีไม่มีข้าวก็เอา อ่าเอาเผือกเอาอะไรแบบนี้ มาต้มกินเนาะอย่างที่ ถ่ายเนาะเผือกที่เขาปลูกเอาไว้นะคะ เรามาทำบุญรับพรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พี่ FC น้องบัวแก้วนะคะ ที่เอ่อมาส่งมาซื้อของให้เนาะ
ค่ะ ส่วนเอ่อที่ซื้อของกับเอ่อที่มาทำบุญเนี่ยคือของ
ค่ะ
พี เอฟ ซี แต่เอ่อที่ของน้องสองคนออกนะคะ น้องบัวแก้วกับพี่บัวของออกนี่คือเป็น
ใช่ค่ะ ค่ารถกับของกินอะไรเออนิดๆหน่อยๆนะคะค่ะ
ค่ารถกับค่าที่ของกินที่เราเอามานะคะ กินระหว่างทางนั่นเองนะคะ
ก็ รับพรไปด้วยกันนะคะพี่พี FC ทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นฉาดหนึ่ง
ก็จะ ออกไปแล้วเนาะ
เสือที่นี่เนาะ เอาเราเสือที่สบายเนาะนี่
อืมนนดีอุ่นก็อุ่นเลยนะ
กว้างนี่ เดี๋ยวนี้ก็
ค่ะ ก็คุณลุงเขาอยู่คนเดียวเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ไม่มีลูกไม่มีหลานแล้วก็ไม่มีญาติพี่น้องนะคะอาศัยอยู่คนเดียวนะคะ
ค่ะไม่มีลูก ค่ะ
แล้วก็อาชีพก็คือไปตัดไม้ไผ่ในป่านะคะ
ค่ะ
มาขายแล้วก็เออไปซื้อข้าวมากินนะคะ ก็จะมีแบบนี้เองค่ะอาชีพประจำวันของคุณลุงเขานะ
มาตัวนี้ความนั้นขวดอะไร
ค่ะ
คะ ตื่นเช้ามาก็ทำกับข้าวแล้วก็ขึ้นป่าเลยนะคะ
เวลาเขามามันสั่งอยู่นี่เนาะ
อ๋อเช้ามา ขึ้นป่าเลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะทำกับข้าวแล้วก็ขึ้นป่าเลย คือวันนี้นี่ที่ที่เราจะมานี่คือโทรมาบอกเอาไว้ก่อน
อ๋อว่าจะมาอะไรอย่างนี้เนาะก็เลยอยู่บ้านนะคะ
ใช่แล้วค่ะ โทรมาบอกข้างบ้านเออจะบอกว่าข้างบ้านของคุณลุงเขาแล้วก็ให้เขาบอกเอาไว้ว่าอย่าไป
อันนี้เป็น
อ๋อ
ไหนในวันนี้อะไรเงี้ยค่ะ
เป็นอันนะ
ว่าเราจะมา
ค่ะคือลุงเขาไม่มีโทรศัพท์ใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีอะไรเลยนะคะ
อ๋อไม่มีโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะโทรมาบอกเพื่อนบ้านนะคะ
ขนาดไฟยังไม่มีนะคะ ไฟฟ้าที่จะใช้นะคะ
ไฟฟ้าก็ไม่มีมีแต่ไฟเทียนอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ฟืนอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นผัก
นี่นะคะก็จะมี เครื่องกินเครื่องอะไรต่างๆนะคะ
อ่ะลุงมาอีก
อันนั้นต้มในบ้านกันนะ
อ๋อเมาอีกแบบ
หิ้งพระนะคะ
ก็เลยต้มใส่อันอ้อย
เพิ่นคือ บอกเขาลูกๆไหม
ต้มใส่อัน
อันนี้ก็จะเป็นข้างบน ข้างบนคือ
มีน้ำอยู่นะ
คือที่เอ่อเขาลังไฟแบบนี้นะคะ
เอามาเอาไป
ขึ้นมาแบบนี้ก็จะลำหมดนะคะ
ถือในใจเอามายังมีในท้องย่าง
มามามา
อืม
ยังมีอันอยู่นี่
ที่ไปสำรวจข้างล่างไหม
ไป เนี่ยอันนี้ก็คือ
มาเอามาเอาไปปันไปปัน
กระเทียมนะคะ คือแบบเออลำลำปิดตีเลยนะคะ
เพิ่นมีอยู่อ่ะ
แต่มันก็ไม่เห็นเนาะ
อ่ามันเต่าลงมันมาได้ปกติกัน
ดูว่ามันกินได้ก่อนถ้าว่าลุงเซ็งบอกไว้เอาไปปลูกไว้กินปีที่มาที่นี่แต่เขาเราเอาไปปันนี่
อืมอันนี้คือเป็นลูกน้ำเต้านะคะน้ำเต้าเนาะ ที่เขาเอาข้างในออกนะคะคือใหญ่มากเลยเนาะโอ้โหเท่าโตคนเลย
ขายจะละ
โอ้
ของน้ำดง
โอ้โห
โอ้เอาลงมาแล้วนี่คือใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย
เต่ายักษ์กันนะ
อันนี้ปลูกตีไหนนี่นะ
นี่ว่าก็คงนี่ว่า
อ๋อแค่ปลูกที่หน้าบ้านนี่เองนะคะนี่คือ
ปลูกหน้าบ้านเองนะคะ ว้าวใหญ่ที่สุดเลย
ใหญ่เท่าตัว
อันนี้แล้วเจอมันไว้อยู่อันนี้นะ
นูเจอกินได้กันเนาะ
คือมัน ดีอ่ะ
อ๋อ
ดีมันดีอ่ะ
อ๋อ
คือเราบ่ใครมาเอามีมันไปเฮียงไป
เก็บ
อืม
ว่าปลูกที่ไรมันมากินขึ้นหมัก
หม้อข้าวสารก็มีหลายอยู่กัน
ก็ถ้าใครอยาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปเอาไปแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้น้ำมันนี่
มาเต็มหมดแล้วเนาะ
หม้อข้าวสารนะคะ
เอาใส่ถุง
คืออะไรอ่ะ
หม้อข้าวสารข้าวสารของคุณลุงเขานะคะ
น้ำหมูข้าวสาร
ก็จะมีเท่านี้
อ๋อ หม้อข้าวสาร
นี่ค่ะ หนึ่งปรุงสี อันนี้นี่คือครึ่งหนึ่งครึ่งปรุงสีนะคะ
เครื่องปรุงสี
ว้าว
มันมาเอาเงิน
ข้าว
เงินนี่แก
ใบก๊อกกับพิเศษกันมันขึ้นมา
ข้าวนี่คือเหลือเท่านี้เองนะคะ
มีนาไหมลุงมีนาไหม
ที่จะกินนะ ไม่มีนาค่ะ
นาก็ไม่มี
นาไม่มีค่ะ
อ๋อ นาก็ไม่มีนะคะ
ข้าวก็จะไม่มีแล้วนะคะ
ค่ะ ก็ถ้าใครอยาก มาทำบุญเนาะ
ถ้าอยากทำบุญก็
ก็ ก็
ค่ะ
บริจาคมาได้ขาย
เช่นว่าบริจาคว่าเออ
บริจาคมาได้นะ
ก็ขาย
ซื้อข้าวหรือ
คะ
เดี๋ยวเขานั่นน่ะเนี่ยเขา
ว่าเอออุปกรณ์อะไรต่างๆก็สามารถทำบุญ
ใช่ค่ะ
ไก่ก่อน
มาได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะก็เสื้อผ้าก็แบบเออ
ทั้งไงเปิ่นไปทีนี้ได้มันมา อยู่นี่ได้เปิ่นปันมันเหม็นไง
มัน
ขาดหมดแล้ว
เออมันมา
ขาด
อ่ะ
มีไงมัน
แล้วนะคะ <laughs> ก็เห็นเห็นคนแถวๆนี้ว่าใส่แบบนี้ประจำใช่ไหมคะ
มันใหญ่มาก่อนมันขายกินนี่ก่อน ไอ้
ใช่แล้วค่ะ
กินเขาอีเออ
คือจะบอกว่าจะไปซื้อเสื้อผ้าใหม่มาใส่ก็คือ เราไม่มีเงินเนาะเออก็ไม่ได้ไปซื้ออะไรเงี้ยค่ะก็เลยเออมันมันเป็นแบบนี้ก็ใส่แบบนี้ไปอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เสื้อผ้าก็ขาดหมดดูดิ
มาเอามาเอา
<laughs> ค่ะ
ถ่ายให้ดูดิ
ขาดหมดแล้วค่ะ
นั่นนั่นนั่น บินหลังอ่ะ ถ่ายเสื้อผ้าให้ดูหน่อย
เสื้อผ้า เสื้อผ้าคือขาดหมดแล้วนะคะ
ขาดหมดแล้วนะคะ ขาดหมดแล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็ อ๋อ นี่ก็จะเป็นข้างล่างเนาะ
ข้างล่างบ้านของคุณลุงเขานะคะ
ข้างล่างบ้านนะคะคืออันนี้คือเล้าไก่หรือเปล่า
อันนี้อันนี้ค่ะพี่เราไก่ส่วนนี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็น่าจะใช่
นี่คือเล้าไก่ เล้าไก่
แต่ก็อันเล็กๆนี่นี่ค่ะแล้วอันนี้คือสวนของคุณลุงเขานะคะ
อ๋อเศรษฐกิจพอเพียงคือแบบต้องปลูกเองเนาะ
ใช่แล้วค่ะต้องปลูกเองนะคะ
เดี๋ยวมันเห็นไหม มีแค่มะเขือนะคะ แล้วก็พริกต้นเดียวเฮ้ย
ใช่แล้วค่ะ มีส้มโอ
ส้มโอนะคะ แล้วก็อะไร
พี่ดูตรงนี้สิพี่
นี่คือแดงๆเนี่ยคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อันนี้นี่คือ
อันนี้คือเผือกเนาะที่ลุงเขาเก็บขึ้นไปที่บ้านเนาะ
เผือกค่ะ สวนเผือกนะคะ ใช่แล้วค่ะอันนี้คือเขาคุณลุงเขาจะบอกว่าไงอะไม่มีไร่ไม่มีนาเนาะก็ต้องปลูกเผือกปลูกเอ่อผลไม้อะไร
ถ้าเพื่อเพื่อกินให้อยู่ท้องเนาะ
ใช่แล้วค่ะเขาก็เลยปลูกเอาไว้ที่หน้าบ้านนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ปลูกเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่เนาะอันคือที่เก็บไว้บนบ้านก็มีเยอะเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้คือขุดเพิ่งขุดมั้งเพิ่งขุด
เพิ่งขุดขึ้นมา
ค่ะ
วิวที่บ้านก็จะมีประมาณนี้ค่ะมันจะไม่มีอะไรเยอะ
อันนี้คืออะไรปาจ้าน่ะจือ โอ้เป็นก็ค่ะ
เมืองเมื่อนั่นนี่อาจจะได้เป็นติดตักเตาก่อนละ
อ๋อ เป็นที่ คล้ายๆแบบจะเป็นที่สาหร่ายเนาะสาหร่ายที่เขา
ใช่แล้วค่ะที่ตักสาหร่ายค่ะ
ตากสาหร่ายอะไรอย่างนี้นะคะ
ตอนนี้ก็ได้ลงมาแล้วนะคะก็ไป
อันนี้นะคะเฮ้ยทำไมไม่เห็นชัดเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านคุณลุงเขานะคะ ก็จะจะสภาพแบบนี้นะคะ หลังคาก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร สังกะสี
ภาษี
สังกะสีนะคะ
อันนี้คือคนในหมู่บ้านเขาช่วยกันทำให้ทำให้กันคุณลุงเขาจะไม่มีบ้านแบบนี้
อ๋อ อันนี้คือคนในหมู่บ้านเขาทำให้เลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
ก็คือคุณลุงเขาเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเนาะก็เออจะบอกว่าหลังคาเรือนก็จะเป็นพังเป็นอะไรเนาะเอออยู่นานๆไปมันก็พังแล้วก็ทีนี้คนในหมู่บ้านก็จะมาช่วยกันแล้วก็ทำให้คุณลุงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็สงสารเนาะ
ก็เพราะว่าสงสารนะคะก็เลย
ใช่แล้วค่ะ
เออทำให้นะคะ
ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ บ้านคุณลุงเขานะคะ
ตอนนี้ก็เราได้ก็ได้ทำบุญแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็ได้มาทำบุญให้พี่ เอฟ ซี เขาผักซื้อมาให้แล้วนะคะก็
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับ
ได้ทำบุญแล้ว แล้วก็จะได้ไปเที่ยวด้วย <laughs> นิดนึงนิดนึงนะคะนิดนึง
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ก็เรามาถึงที่นี่เนาะแล้วอย่างหนึ่งคือพี่เขายังไม่เคยมานะคะ ก็เลยถือโอกาสพาพี่เขามาเที่ยวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ปกตินี่คืออยู่บ้านใช่ไหม
<laughs> อยู่บ้านพี่ไม่ค่อยได้ไปไหน
อ่า อืมก็ถือโอกาสพาพี่เขามากลัวพี่ก็จะเหงานะคะ
ค่ะ
<laughs> เหงาไหมเหงาไหมปกติเหงาไหม
<laughs> เหงาเหงาเย้
เอ๊ะ
<laughs> ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงแค่นี้ก่อนนะคะก็จะไปที่ไหนอีกเรา
ไปต่ออีกคลิปค่ะ
ค่ะก็คลิปนี้มันก็ยาวไปแล้วเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่ออีกคลิปนะคะว่าเออติดตามดูได้เลยค่ะว่าเราสองคนนั้นจะพากันไปที่ไหนแล้วจะมีสาวๆไหมแล้วก็จะมีความสนุกขนาดไหนนั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เราติดตามได้เลยค่ะ
ค่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะก็
ขอ
กราบสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย